แกรมเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับผมก็อันนี้คือแพ็คตัวแพ็คธุรกิจนะครับแพ็คธุรกิจจะมีความพิเศษบางส่วนนะครับ ก็คือตรง proxy เนี่ย ตรง proxy ส่วนนี้นะครับ ผมก็ จะสามารถที่จะมี proxy ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ จะมี proxy ที่มันสามารถเลือกได้ครับ เลือกประเทศที่จะยิง proxy ได้นะครับ ต่อไปนะครับภาษานะครับก็สามารถที่จะเลือกภาษาที่ที่ที่ต้องการได้นะครับ นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็ จะมีสองส่วนใหญ่ๆนะครับ อ่า ส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือจัดการระบบนะส่วนนี้นะครับก็จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นตัวแผนธุรกิจตรงส่วนนี้จะสามารถตั้งค่าผู้เข้าชมทั้งหมดได้นะครับ ทั้งหมดก็คือให้ระบบบอทเนี่ยรันไปทั้งหมด เก้าหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับ เก้าหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้าน อันนี้คือถ้าเป็นแพ็คธุรกิจจะไม่มีขีดจำกัดตรงส่วนนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับก็คือเป็นส่วนของการเปิดทีละกี่หน้าจอนะครับ ก็อันนี้ก็คือเพื่อให้โปรแกรมทำงานได้ไวขึ้น นะครับ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยโปรแกรมจะสรุปหน้าจอโดยประมาณไว้ด้านบนนะครับก็คือตรงหน้าจอสูงสุดนะครับ ว่าจะให้เปิดได้ค่าสูงสุดกี่หน้าจอนะครับ ก็ อย่างตอนนี้เนี่ยมันจะให้แปดหน้าจอนะครับ แต่อันนี้ทางทางเราเนี่ยขอให้แนะนำให้เปิดหนึ่งก่อนเพื่อเช็คว่าโปรแกรมทำงานปกตินะครับ ต่อมานะครับระยะวิธีเออเวลาเข้าชมแบบวินาทีนะครับ ถ้าตั้งไว้สามสิบวิ ก็จะเข้าสามสิบวิแล้วก็ออกนะครับ แต่ถ้าสมมติ ตั้งหกสิบวิก็หกสิบวิแล้วออกนะครับ แต่ถ้าสมมติกดส่งเวลาเข้าชมเนี่ย ตรงส่วนนี้จะไม่นับแล้วนะครับ ก็จะใช้วิธีการส่งเวลาเข้าชม นะครับตั้งแต่หกสิบวิถึงหนึ่งร้อยหกสิบวินะครับ อย่างนี้นะจะเนียนกว่า นะครับ ต่อไปโดเมนนะครับ ก็อันนี้เราแนะนำให้ตั้งค่าปกติไปเลยนะครับ ที่เอลเรียกใน Google เองเนี่ยเขาก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ที่สุดกับ ไอ พี นั้นๆนะครับ นะครับอย่าอ่า ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือ keyword ในการค้นหา นะครับ keyword ในการค้นหาเนี่ยคืออะไรนะครับ สมมติเรามีเว็บไซต์ Google นะครับอ่าสมมติว่าเราเราจะให้ search พันทิปนะครับ อ่าวิธีการนะครับก็คือเราให้ search พันทิปอ่าข่าว ล่าสุด สมมตินะครับ อ่า พันทิปข่าวล่าสุดโอเค นะครับ แล้วก็ใส่ keyword ตรงนี้เป็นพันทิปข่าวล่าสุดนะครับ ส่วนตรงส่วนนี้นะครับให้กด copy follow link นะครับ ถ้าอยากจะให้กดคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะไปอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะ setting เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนโหมดไม่แสดงเบราว์เซอร์ก็คือเอาไว้สำหรับเปิดแบบเรียลไทม์นะครับ อันนี้เราแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตอนที่จะเปิดบอทแบบใช้งานแบบ ต่อเนื่องนะครับ เป็นระยะเวลานานโดยที่ไม่เกิดปัญหาเนี่ย ควรจะปิดโหมดไม่แสดงเบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่ามันจะรันด้านหลังนะครับ ทีนี้ต่อไปก็คือ ยู เอ เนี่ยตรงนี้ส่วนนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวระบบเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะตั้งค่าตามเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ของตัวอ่า system นะครับ ก็คือตอนนี้เราให้ตั้งค่าแบบเป็นค่าปกติก่อนนะครับ ก็คือไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะ ต่อไป proxy นะครับ เราบอกแล้วนะครับ ก็คือถ้า proxy เนี่ย ทางเราแนะนำ เอ่อมากที่สุดก็คือ proxy premium นะครับ แต่ภายในนี้จะไม่ยังไม่มี proxy premium นะครับ ต้องซื้อ proxy premium ก่อนนะครับ แล้วมาเติมนะครับ ก็ถ้าซื้อเรียก proxy premium เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วมาเติม ในตัวระบบนะครับ นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะ พอเอามาเติม proxy นะครับก็ใส่ key เข้าไปใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็พอ key สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงส่วนนี้เนี่ยรอสักพักหนึ่งนะครับ รอจนกว่า proxy Thailand จะขึ้นวันที่หมดอายุนะครับอ่าสามสิบวันนะครับ ก็จะมี ผู้คนจากประเทศไทยแบบวงเล็บพรีเมียมนะครับ ตัวนี้จะดีที่สุดนะครับ อ่ะแล้วก็กด save ไปนะครับ เพื่อที่จะได้ proxy premium ต่อไปการตั้งค่าระบบนะครับ การตั้งค่าระบบก็คือ ถ้าใช้ proxy ก็คือเออใช้ก็คือจะใช้ proxy premium เมื่อกี้ ถ้าไม่ใช้ก็คือเพื่อทดสอบนะครับ ทดสอบว่าอ่ามันตรงหรือเปล่านะครับ อันนี้เราลองตีแบบไม่ใช้นะครับอ่าส่วนต่อมานะครับก็คือ browser user agent ก็ควรจะกดใช้เอาไว้นะครับ เพราะว่าตัวส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่เวลาเข้ามาก็จะเข้าทั้ง browser อ่าแท็บเล็ตอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับตัว Result Log นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าใครอยากให้ขึ้นใน Google Analytics แบบ สมบูรณ์สมบูรณ์เลยนะครับ ก็ควรจะควรจะเอาออกนะครับควรจะติ๊กออกละ แต่อย่างที่บอกก็คือถ้าติ๊กออกเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ความเร็วเว็บเนี่ยมันช้าลงเราอาจจะติ๊กติดแค่บางส่วนนะครับอย่างเช่นวิดีโอนะครับ อันนี้สำคัญนะก็คือถ้าสมมติเราติ๊กหมดเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะ run traffic ค่อนข้างช้ากว่า ปกตินะครับ ถ้าเอาออกหมดนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ เล็บนะครับเออก็คือตัวนี้นะครับก็คือสมมติว่าเราไม่อยากจะให้เข้ามาจากทาง Facebook และไอ้ Google ล่ะนะครับ แต่เราอยากให้มันเข้ามาแบบ Organic Social นะครับ เราสามารถติ๊ก turn on นะครับ แล้วใส่ Facebook แทนนะครับ เพื่อให้เป็น Organic Social นะครับ ก็คือฝั่ง Facebook เราอยากให้เข้าผ่านเว็บพันทิปก็ใส่พันทิป อยากให้เข้าผ่านเว็บอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถติ๊กเดี๋ยวก็ใส่ได้นะครับ แต่พอหลังจากติ๊กไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ระบบจะไม่ได้เข้าจากทาง Google อีกแล้วนะครับ อันนี้เราลองติ๊กออกก่อนนะครับ Search Engine นะครับ อันนี้ก็คือให้ค้นหาสามหน้านะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือถ้าเจอตั้งแต่หน้าแรกเลย ก็อันนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ แต่อันนี้เอาไว้เพื่อทำให้มันเร็วนะครับ สมมติว่ามันถึงหน้าที่สามเนี่ย ก็ให้ติ๊กหน้าที่สามนะครับยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่า keyword ของคุณเนี่ยมันไปอยู่เว็บที่สามนะครับ อย่างอย่างตรงนี้นะกระทู้วันทิปอะไรอย่างเงี้ยตรงส่วนนี้ถ้าไปอยู่เว็บที่สามหน้าที่สามนะครับ ก็ต้องใช้นะครับ กดติ๊กแล้วไปอยู่ที่หน้าที่สามนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับ ก็ต่อไปก็คือ click site เปิดระบบสุ่มคลิกใช้ ตรงส่วนนี้ก็ควรเปิดเอาไว้นะครับ มันจะได้คลิกใช้นะอ่าสมมติว่าผมเปิดไว้อย่างเงี้ยก็ save ต่อไปนะครับ ประวัติการทำงานตรงนี้ช่างมันนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเพราะมันไม่มีอะไร คือหมายความว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับต่อยขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดนะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ ว่ามันจะขึ้น keyword ยังไงนะฮะอ่ะพอกดเริ่มทำงานปุ๊บใช่ไหมครับ รอสักครู่นะครับ จนไอ้นี่ขึ้นมาปุ๊บนะเว็บไซต์ก็จะขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็จะ search ข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะเช็คแล้วก็แล้วก็มันก็จะเลื่อนตามตามโดนะครับ แล้วก็ข้อ traffic นะครับ เพื่อที่จะลองเช็คดูว่าตัวข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไงมีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองทดมันก็จะทดสอบ แล้วก็ลองเลื่อนอ่านดูเพื่อที่จะไม่มี traffic นะครับภายในนะครับ ซึ่ง Google Analytics นะครับก็ก็จะสามารถเช็คได้นะครับว่าตัวผู้ใช้คนนี้เนี่ยเข้ามาใช้งานมีการใช้งานเว็บไซต์นะครับ เป็นเวลากี่วินาทีนะครับ แล้วมีความสนใจทางด้านไหนนะครับ ซึ่งระบบก็จะสุ่มนะครับสุ่มไปเลยนะฮะอ่ะโอเค ต่อมานะครับลองเดี๋ยวลองปิดประมาณบทนะครับอ่ะทีนี้อ่าสมมติอันนี้เราลองลองให้มันอยู่ที่หน้าที่สามนะครับ ก็คือกด คัดลอกลิงก์นะครับหน้าที่สามนะปุ๊บสมมตินะอันนี้คือกรณีที่เราไม่ได้ติ๊กหน้าที่สามเอาไว้นะครับอ่ะแต่เราต้องการให้เข้าจากลิงก์นี้นะครับ ก็คือลิงก์อ่ากระทู้พันทิปตรงลิงก์นี้นะครับ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์นะครับ ผู้จัดการออนไลน์นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ติ๊กตรงนี้เนี่ย เราลองมาดูกันว่าบอททำงานยังไงนะครับ ถ้าไม่ได้ติ๊กนะครับถ้าไม่ได้ติ๊กนะครับ ก็มันก็จะเลื่อนไปหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองนะครับ อันนี้คือเป็นหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สามนะครับ แล้วพอหน้าที่สามปั๊บก็จะเข้าไปที่อ่า เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์นะครับ แล้วก็เข้าไปใช้งานเว็บไซต์นะครับอ่าทีนี้ถ้าสมมติกรณีที่ติ๊กนะครับ อันนี้เราเราปิดปิดก่อนนะครับกรณีที่ติ๊กนะครับ อ่า ก็จะยัง search เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอันนี้เพื่อแต่คราวนี้มันจะมันจะมันจะไปหน้าที่สามเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาดูเลยนะครับ ก็คือเพื่อที่จะประหยัดระยะเวลาในการ search นะครับ เพราะว่าระยะเวลาในการ search ถ้าอยู่หน้าที่สิบหน้าที่สิบห้าหน้าที่สามสิบเนี่ย โปรแกรมมันก็ต้อง run ไปค่อนข้างไกลนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเพื่อที่จะประหยัดจำนวนคลิกนะครับ ทีนี้อ่ะเดี๋ยว ตรงนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้อ่ะเพื่อว่าสมมติหยุดหน้าที่สามอะไรอย่างนี้นะครับส่วนบอทเราเนี่ยความแตกต่างจากบอท traffic ทั่วไปนะครับ ก็คืออีเวนต์ในการคลิกนะครับ อีเวนต์ในการคลิกของบอทเราเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวสคริปต์นะครับสคริปต์ก็คือสมมติว่าเออเราอยากจะให้คลิกตัวไซต์ตรงนี้เนี่ยเราก็เขียนสคริปต์เข้าไป ว่าเออยิงสคริปต์เข้าไปว่าให้มันไปคลิกตรงส่วนนี้ตรงส่วนนี้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ Google Analytics อาจจะขึ้นนะครับ แต่ว่า Google Search Console จะไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งตัวไซต์ของเราเนี่ยมันจะมีการสร้างโปรแกรมพับตัวโปรแกรมอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ ไปไปคลิกแบบคนจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นทั้ง Google Search Console แล้วก็ Google Analytics นะครับ เพื่อที่จะทำให้รูปแบบของเว็บไซต์เนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ มีการไม่ถูกตรวจสอบนะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งนะครับตัว ไอ พี นะครับ ไอ พี ของเราเนี่ยจะไม่ใช่ใช้ ไอ พี ตัว proxy ทั่วๆไปนะครับ เป็น proxy ที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง proxy ที่มีมูลค่าสูงนะครับ อันนี้เราเราจะยกตัวอย่างเว็บไซต์หนึ่งนะครับ อย่างเว็บไซต์นี้นะครับ ก็ proxy ตัวนี้นะครับ ก็จะมี proxy ตั้งแต่ proxy ธรรมดานะครับ จนถึง proxy ที่เป็น resident proxy นะครับ ซึ่ง resident proxy เนี่ยจะมีมูลค่านะครับ สองร้อย ไอ พี ต่อ สี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตัว ถ้าเป็น traffic นะครับ เป็น traffic ก็คือเป็น จี บี นะครับ สิบ จี บี เนี่ยต่อยี่สิบเก้าดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ หนึ่งพัน บาท สิบ จี บี เนี่ยผมพูดตรงๆนะ วันเดียวก็หมดนะครับ หนึ่งพัน ไม่ถึง หนึ่งพัน ไอ พี เนี่ยยังไงก็หมด เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า Resource Lock ตรงเนี้ย ถ้าลูกค้าอยากได้ความ ความเรียลลิตี้ ลูกค้าต้องห้ามปิดตรงส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการยิง traffic เยอะๆเนี่ย ถ้าปิดตรงส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ย แล้วใช้พวก traffic พวกนี้จะยิงไม่เยอะไปครับ จะยิงได้ประมาณสักห้าหกหมื่น ไอ พี เนี่ยขึ้นอยู่กับเว็บลูกค้าว่าเว็บลูกค้าโหลดยังไงนะครับ แต่ว่า มันจะไม่ขึ้นใน Google Analytics นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือแต่ถ้าเปิดตรงนี้ปั๊บเนี่ย บอกได้เลยว่า ไอ พี ตรงนี้ยังไงตัว เว็บไซต์ตรงนี้ยังไงใช้สิ้นเปลืองมากๆนะครับ แต่ว่า proxy ไอ พี ที่ที่เราขายเป็นพรีเมียมเนี่ย Security สูงกว่าตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือตัวตัวตัว ไอ พี เนี่ยเป็น ไอ พี แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น ไอ พี แบบบ้านนะครับ มีทั้งมีมีทั้ง Resident Proxy แล้วก็ตัว Mobile Proxy เลยนะครับ แต่ว่าเพราะฉะนั้นก็คืออ่า ไอ พี แล้วก็จะไม่จำกัด bandwidth ตรงส่วนนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ยิงกับตัวระบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือก็คือ ไอ พี เนี่ยเราจะไม่ได้ขายเป็น ไอ พี แบบ เอ บี ซี Proxy หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเป็น ไอ พี ที่ขายภายในโปรแกรมใช้ภายในโปรแกรมนะครับนะครับอ่ะทีนี้อืมเพราะฉะนั้นคุยว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่า ไอ พี เราเนี่ยมันต่อเดือนเนี่ยมันยังไงมันก็ traffic ทะลุเกินแสนอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง traffic ทะลุเกินแสนเนี่ย เอาแค่หมื่น ไอ พี เนี่ยก็เสียไป สี่ร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับ ถ้าซื้อซื้อจากตรงเนี้ยใช้แค่หนึ่ง ไอ พี เองนะครับ แต่ของเราเนี่ยก็คือมันราคา หนึ่งพัน บาทนี่ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับในอนาคตอาจจะมี rate ราคาที่แตกต่างกันไปนะครับผมนะทีนี้อันนี้ก็คืออันนี้เราก็จะแนะนำนะครับ จนหมดแล้วทีนี้เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าก็คือ อี พี หน้าในการใช้งานโปรแกรมเนี่ยอ่าก็เดี๋ยวเราจะมาบอกเทคนิคนะครับ เทคนิคแล้วก็ตัวโปรแกรมที่เป็น business โปรแกรมนะครับ ก็คือหลาย keyword นะครับ ในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ ก็คือตัวเนี้ยจะจะเราจะสอนวิธีการยิงหลาย keyword นะครับ แล้วก็ตัวส่วนของพวกการใช้งาน proxy เนี่ยแบบไหนที่จะดีที่สุดนะครับถ้าสมมติคนที่ยังไม่ได้อยากจะใช้พรีเมียมหรืออะไรก็ตามเนี่ยแบบไหนจะดีที่สุดนะครับ ส่วนพรีเมียมยังไงก็ดีอยู่แล้ว เราถ้าสมมติลูกค้าเป็นแบบพรีเมียมอยู่แล้วเนี่ยทำระบบแล้วเนี่ยบางครั้งนะครับ อันนี้บางครั้งเนี่ย ไอ พี บางทีบางทีอาจจะทักว่าบางที ไอ พี บางทีมันมีซ้ำกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆ ไอ พี มันซ้ำกันบ้างมีวนกันบ้างเนี่ยเพราะว่าอย่างสมมตินะครับอย่าง เอ บี ซี อย่างเงี้ยซื้อมาเนี่ย ไอ พี แตกต่างกันหมื่น ไอ พี เนี่ยเวลาใช้งานในการยิงพวก Traffic SEO นะครับให้ติดลำดับเว็บเนี่ยตัว Google เองเนี่ย Google Analytics นะครับเขาต้องการผู้ใช้งานที่ซ้ำนะครับเขาเขาไม่ได้ต้องการผู้ใช้งานใหม่ตลอดนะครับ ใหม่ปุ๊บมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกไอ้ตรงส่วนเนี้ยมันสร้างความสงสัยในตัวระบบไม่พอเนี่ยเขาก็อาจจะตัว Google Analytics ก็อาจจะรู้สึกว่าเออคนส่วนใหญ่เข้าเว็บไซต์มาแล้วก็ออกไปโดยที่ไม่ได้สนใจกลับมาใหม่อาจจะตัวตัวคะแนนของเว็บไซต์เนี่ยอาจจะลดลงมาได้นะครับผมมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเราจะจบคลิปอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรมนะครับ แล้วก็อีกเล่ม